ด้วยกัน สี่ รอบนะคะ เริ่มรอบแรกที่บ่ายโมงตรงค่ะ หลังจากนั้นจะเป็นรอบบ่ายสามโมง ห้าโมงเย็น และรอบสุดท้ายของวันนี้คือหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
อืมค่ะก็ท่านใดที่ซื้อนะคะวันนี้ได้มีโอกาสค่ะร่วมสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยนะคะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการรักษาเนาะและที่สำคัญก็ได้รู้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการประมงของเรากันไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ค่ะเสียงจากกรมประมงนะคะและขอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่สามสิบสามนะคะ
ค่ะ ในปีนี้เราจัดภายใต้ธีมที่มีชื่อว่า Wonder of the Aquatic World นะคะ ซึ่งก็มีการจัดแสดงสัตว์น้ำต่างๆ เป็นเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ อย่างมหัศจรรย์แรกนะคะ เป็นมหัศจรรย์กำเนิดชีวิตนะคะ ก็จะมีฉลามกบนะคะ ซึ่งฉลามกบก็จะเป็นฉลามที่ออกลูกด้วยไข่นะคะ จัดแสดงเป็น
ค่ะ
stage ไข่ ซึ่งทุกท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัยช่วงวัยของฉลามนะคะ
ค่ะก็นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีในส่วนของการแสดงอีกหลายๆ